ต่อกันครับทุกคนมันมีอีก ใบแบบนี้แหละครับเนี่ยมันเป็นแบบนี้เนี่ยเห็นไหมครับต้องเหลืออีกมีทันจิโร่นะครับพระเอกของเรื่องผู้ใช้ปานวารี ซ้ำนะครับ ทามาโยะนะครับมีสองใบ นะครับ มาต่อการ์ดใบนี้เลย มีกี่ใบไม่รู้นะครับทุกคน เดี๋ยวซ้ำ ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นใบอื่นเป็นใบอื่น ไหมทุกคน ดาบพิฆาตอสูรนะทุกคน นี่แต่ไม่ใช่เหมือนเดิมอันนั้นนะ นี่ครับเริ่มกันเลย เกียโกะนะครับอสูรค่าขึ้นอันดับที่ห้า เคียวไกอสูรจันอสูรจันทานะครับ ซาคอนจิผู้ใช้ปันวารีนะครับ อาคาสะอสูรค่าขึ้นอันดับสามนะครับ คานาโอะ เป็นคนใช้ปานบุปผานะครับ อาคาสะอสูรค่าขึ้นระดับที่สามนะครับ ไคกาคุอสูรค่าขึ้นอันดับที่หกตัวใหม่นะครับ โคคุชิโบอสูรค่าขึ้นอันดับหนึ่งนะครับ เกียวทาโร่อสูรค่าขึ้นอันดับที่หกนะครับ ทันจิโร่พระเอกของเรื่องเป็นคนตอนนี้เอออันนี้ภาพนี้ใช้ปาตะวันนะครับ อันนี้อาคาสะอสูรค่าขึ้นอันดับที่สามนะครับ เอ็นมูอสูรค่าขึ้นอันดับที่หนึ่งนะครับ เซอิสึนะครับเป็นคนขี้กลัวแต่ใช้ เวลาใช้ ขบวนท่าปาอัศนีโคตรแรงนะครับโหดด้วย ซึซามารุนะครับ อสูรปาบอล อิโนสุเกะเหมือนนิสัยเหมือนซานิมิเลยใจร้อนบ้าพลัง พร้อมต่อสู้ตลอดเวลานะครับ อาคาสะอสูรค่าขึ้นอันดับสามนะครับ เฮนเทนงูนะครับ อสูรข้างขึ้นอันดับสี่ ยาฮาบะอสูรจันทานะครับ ไคกาคุ อสูรข้างขึ้น ไคกาคุอสูรข้างขึ้นเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ อสูรเอ๊ะอันดับที่หกนะครับอันดับหก ซาโคจินะครับตัวใหม่ ไคกาคุตัวใหม่ส่วนซาโคจิใช้ปานตะวันนะครับไม่ใช่ปานปานวารีนะครับ มุซัน มุซันนะครับ อายุหนึ่งพันปีเป็นหัวหน้าอสูร เนซึโกะนะครับ ใช้ปานอสูร โดมะนะครับอสูรข้าคืออันดับที่สองนะครับ ชินาสึกาวะชินาสึกาวะซาเนมิผู้ใช้ปานวายุนะครับใช้ขบวน เสาหลักวายุ ส่วนมุริอิจิโร่เสาหลักหมอกนะครับเสาหลักหมอก เกียวทาโร่อสูรเข้าขึ้นอันดับที่หกนะครับ นาคิมิอสูรเข้าขึ้นอันดับสี่นะครับ
โอ้แมวเหรอ
ทันจิโร่ใช้ปานตะวันนะครับ พระเอกของเรื่องคังอายะนะครับ หัวหน้าเสาหลักนะครับ มั้งนะผมไม่รู้ ตอนนี้อันนี้ทันจิโร่พระเอกของเรื่องใช้ปานตะวันเหมือนกัน และและอะไรนะปานวาลีนะครับ แบบเหมือนเอาพร้อมกันเลยไคกาคู่นะครับอสูรเข้าขึ้นอันดับที่หก เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ